สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
มิวเซียมสยามชวนนับถอยหลังก้าวสู่ 100 ปีของอาคารประวัติศาสตร์ในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ด้วยการถือโอกาสเฉลิมฉลอง 1 ศตวรรษของอาคาร ผ่านกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งปี รวมถึงการถ่ายทอดความรู้ บริบท แวดล้อม บุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้อง นำมาซึ่งความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าทางกายภาพ ของมรดกภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้ทุกคนได้เกิดแรงบันดาลใจในการรักษาอาคารทางประวัติศาสตร์ ซึ่งคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมอันสวยงามของสังคมไทย อย่างยั่งยืนต่อไป ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage มิวเซียมสยามแฝง
ครับก็คือว่าจริงๆอันนี้มันเป็นแคมเปญใหญ่ก็คือ100ปีตึกเรา100ปีตึกเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากแต่ว่า กิจกรรมอันหนึ่งที่อาจจะเป็นกิจกรรมหลักหน่อยก็คือว่านิทรรศการ ตึกเก่าเล่าเรื่องตึกเก่าเล่าใหม่นะครับยิงยาวไปจนถึงปลายปีเลย เนื่องในโอกาสที่ว่าตึกครบ100ปีเพราะฉะนั้น จริงๆเราเคยทำนิทรรศการครั้งเมื่อเปิด มิวเซียมสยามไปเมื่อ15ปีที่แล้วก็คือ มีนิทรรศการตัวเล็กๆชื่อว่าตึกเก่าเล่าเรื่องนะฮะแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าจะทำใหม่ก็คือเป็นตึกเก่าเล่าใหม่โดยเอาเรื่องราวที่เราค้นพบใหม่ๆเกี่ยวกับตึกเนี้ยมาลองสังเคราะห์วิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆออกมาเพื่อให้ไม่ใช่เป็นเรื่องราวจำเจนักอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย คิดว่ามันก็เป็นเนื้อหาใหม่ๆที่ คนมาดูนิทรรศการตัวเก่าแล้วคิดว่ามันจะไม่ซ้ำจากอันเดิมครับจริงๆไฮไลท์ก็คือหมายความว่า เราแบ่งเป็น3ห้องแต่ละห้องทำควบคุมโดย curator 3คนนะฮะแล้วก็ไล่เรียงไปตั้งแต่สมัยการ ก่อนออกแบบครั้งแรกในสมัย รัชกาลที่6เมื่อ100ปีที่แล้วแล้วก็มาเป็นยุคที่เป็นกระทรวงพาณิชย์ซึ่งอยู่ที่นี่ตึกที่นี่อยู่80ปีก่อนที่จะมาเป็นมิวเซียมสยามเพราะฉะนั้นเราก็แบ่ง part 3 part โดยที่แต่ละ part เนี่ยเราใช้ตัวตึกเป็นตัวเล่าเรื่องว่า ตากระทรวงตรงนี้จะเล่าเรื่องอะไรได้บ้างห้องที่อยู่ชั้น2จะเล่าอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือ เราใช้ตัวตึกเป็นเครื่องมือในการ เขาเรียกว่า ส่งสัญลักษณ์ทางเรื่องราวหลายๆเรื่องนะฮะ คาดหวังก็คนมาดูก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากเล่าเรื่องที่ประกอบด้วยความรู้แต่ไม่เครียดนะฮะตามปรัชญาของมิวเซียมสยาม เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสังเคราะห์อย่างเรื่องสถาปัตย์ซึ่งอันบางทีมันก็ยากพอสมควรเรื่องงานโครงสร้างอะไรเงี้ยถ้าเราสังเคราะห์ผ่านสื่อต่างๆผ่านแอนิเมชันผ่านหนังวิดีโอหนังเงียบที่คุณป๊อกมาเล่นให้อย่างเงี้ยแล้วเราสามารถเล่าเรื่องที่ยากๆได้เราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการ เล่าเรื่องที่มันอาจจะ ถ้าคนจะต้องมานั่งอ่านหนังสือเป็น 3-4 หน้า แต่เราสามารถเล่าผ่านหนังให้คนดูง่ายๆได้เราก็จะ happy กับเรื่องนี้มากครับ <laughs> ก็ของสนุก <laughs> คือมันไม่ใช่มีแค่นิทรรศการตึกเก่าเล่าใหม่ แต่มันมีกิจกรรมทุกวันเสาร์ที่เรียกว่าเสาร์สนามชัย เป็นเสาร์แรกของทุกเดือนนะฮะ ก็จะเป็นแบบวันนี้ก็คือมีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด มีดนตรี มี talk มีทัวร์ไปที่ต่างๆ ทัวร์ใต้หลังคาทัวร์อะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่ใช่แค่ว่ามานิทรรศการแล้วจบ มันมีทุกอย่าง มันเหมือนเป็นอีเวนต์ย่อยๆในหนึ่งวันที่แบบโอ้ยมีอะไรให้ทำเยอะไปเลยนะครอบครัวจะเป็นเด็กรุ่นใหม่จะเป็นคนทำงานแล้วมาได้หมดเลย เอาสนุกแล้วก็มีความรู้ติดตัวกลับบ้านได้ด้วย
ครับก็เป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับได้มาเรียนเกี่ยวกับ เพราะว่าต้องรับบทเป็นตามันโยก็ต้องมา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นสถาปนิกแล้วก็ ความคิดที่จะปรับจาก วิชาจากตะวันตกมาเป็นให้เหมาะสมกับ
ถามว่าทำไมได้รับ <laughs> ทำไมได้มาเป็นตามันโย
อาจจะเป็นเพราะเป็น character ใกล้เคียงก็ได้ครับ ก็เชิญมาเที่ยวนะครับมิวเซียมสยามก็เป็นพิพิธภัณฑ์ความรู้แล้วก็สนุกด้วยครับแล้วก็ ลองมาชม อย่างที่ คุณกบบอกนะครับว่าก็มี เรื่องราวที่จะสื่อสารความรู้ด้วยความสนุกครับ
เล่าสิว่าทำเพลงด้วยอ้าว
ครับก็ผมก็ทำเพลงประกอบด้วยในหนังเงียบด้วยครับ ก็ลองชมกัน ครับมาเจอผมด้วยครับ <chuckles> ในฟิล์มนะครับ <chuckles>
ที่ จำไม่ลืมเลยก็คือผมแต่งงานที่นี่ เป็นน่าจะเป็นคู่แรก คู่เดียวไหม <laughs> แต่งงานที่นี่ก็คือย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอะครับปี 2555 คือด้วยความที่เราเนี่ย ผมกับก้อยเนี่ยมีความทรงจำกับเกาะรัตนโกสินทร์ค่อนข้างเยอะมากซึ่งคือผมเนี่ยก็เรียนตรงสวนกุหลาบ ก้อยเขาเรียนนาฏศิลป์แล้วก็แถวเนี้ยก็เป็นที่ที่เราผูกพันมากๆเลยแล้วก็เราก็อยากจะ เก็บความทรงจำแบบเนี้ย ไว้ในที่ที่ แต่งงานของเราซึ่ง เราก็เอ๊ะที่ไหนดีนะที่จะเป็นที่บรรจุความทรงจำคือเราก็นึกโจทย์ขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งที่จะทำให้ ความทรงจำของผู้คน แล้วก็ความทรงจำของเราอยู่ ในที่ที่ดีต้องเป็นที่มิวเซียมหรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์เท่านั้นแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเราได้เดินมาเดินเล่นแล้วเราเห็นมิวเซียมสยามที่เขาเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ4 ปีนะแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ที่นี่เหมาะมากแล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่สวยแล้วก็ คือเอาแค่เรื่องในตัวตนของมิวเซียมสยามก็เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่ ค่อนข้างจะ open แล้วก็ค่อนข้างจะ มีการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัย ซึ่งมันเหมาะกับผมกับก้อยมาก ซึ่งทำให้แบบโอเคผมก็เลยตัดสินใจแต่งงานที่นี่ซึ่งก็เป็นความทรงจำที่ค่อนข้างดียอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ใช่ใช่ครับ ตอนนั้นเนี่ยคือย้อนไป 10 ปีที่แล้ว 2555 ก็ตอนนั้นรถไฟใต้ดินยังสร้างไม่เสร็จยังขุดอยู่เลยครับ แล้วก็แต่ตึกเนี่ยก็ยังก็สวยงามอยู่เป็นความสวยงามอยู่แล้ว แล้วก็ด้วย background ด้วยสถานที่ด้วยผู้คนที่ตอนนั้นเราจัดธีมเป็นแบบ สมัยรัชกาลที่ 6อะครับ เป็นแกสบี้อะไรเงี้ยก็ โอ้เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมาก จริงๆผมมองเรื่องความเป็นคุณค่าของทางสถาปัตยกรรมที่ควรจะต้อง อนุรักษ์ไว้แน่นอนอันนี้ 100% เพราะว่าพอเรามี สิ่งที่ เราผูกพันมีประวัติศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ แล้วก็พูดในเรื่องความจริงอะไรเงี้ยครับ อาคารต่างๆ สถาปัตยกรรมต่างๆ ที่มีอายุมากกว่ารุ่นเราเนี่ยก็แน่นอนต้องมีเรื่องราว ให้เล่าแน่ นอกจากตัวความเป็นยุคของศิลปะเองแล้วเนี่ยเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในความที่จะเป็น ก็มันมี ความหมายในเรื่องการศึกษาเรื่องความหมายในเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลย แล้วก็ ความสวยงามแน่นอน ซึ่งการทำให้ แลนด์มาร์คหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยผมว่าในกรุงเทพยังค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็จุดนี้คือจุดจะเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองในยุคเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ที่ผมมาร่วมงาน หลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งงานแต่งงาน งานอีเวนท์ที่เขาจัดกันบ่อยมากทุกเสาร์ Night at Museum มี งานอีเวนต์ต่างๆเกี่ยวกับงานแมวผมก็เคยพาส้มหยุดมาออกที่นี่ แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นการรวมผู้คนที่ค่อนข้างแบบ เหมือนโหยหาพื้นที่สาธารณะที่ มากกว่าการพักผ่อน ก็คือพักผ่อนไปด้วยได้เรียนรู้ได้ เข้าใจในรากเหง้าของประเทศเราเข้าใจในรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมในแขนงต่างๆ ซึ่งมันค่อนข้างยอดเยี่ยมมาก ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับ museum หลายๆ museum ดีใจมากที่อาคาร พาณิชย์เก่าเนี่ยหรือย้อนไปสมัย เป็นวังในสมัยรัชกาลที่ 6เนี่ยก็ ดำเนินแล้วก็คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันได้ ซึ่งภูมิใจมากที่ มีหน่วยงานราชการ แล้วก็ ประชาชนเห็นความสำคัญกับ ความสวยงามตรงนี้ก็ยินดีมากแล้วก็หวังว่าจะ มีงาน 200 ปี 300 ปีต่อไปครับผม
ฝากเชิญชวนคนมาร่วมงาน
ครับก็ใครที่ อยากจะ มาร่วมงานนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนมิวเซียมสยามนะครับ ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่างานที่นี่ค่อนข้างจะ กลับไปแล้วอิ่มเอมขนาดไหนเพราะว่าเขาจัดดีมาก แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะคลาสสิกเป็น สถาปัตยกรรมที่อยู่กับเรามานานมากนะครับ แล้วก็ คนที่อยากพักผ่อนหรือว่าคนที่ไม่เคยรู้จักมิวเซียมสยามเลยแต่อยากพาลูกหลานมาวิ่งเล่น คือตอนนี้ เป็น kid friendly มากๆนะครับ พาลูกหลานมาวิ่งเล่นได้ ยังไม่สามารถเรียนรู้อะไรก็มาวิ่งเล่นมา จอยกับอาหารอะไรตรงนี้ได้ แล้วก็คนที่อยากจะ เรียนรู้ในแบบที่ไม่เครียดเกินไปก็ คือทางนิทรรศการข้างในเขาย่อยมาให้ทานง่ายแล้วอะไรเงี้ยครับ ครับผมก็เชิญชวนนะครับ ตอนนี้ก็มีงานที่ฉลอง 100 ปีของมิวเซียมสยามอยู่